คนเปลี่ยนเกม กัปตันสาวตุรกี ยอมรับความพ่ายแพ้ชี้หนึ่งผู้เล่นไทยสุดสำคัญ ถือเป็นผลการแข่งขันที่สร้างเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนลูกยางทั่วโลกเลยก็ว่าได้สำหรับการที่ทัพนักตบสาวทีมชาติไทย เป็นฝ่ายเอาชนะทีมชาติตุรกี 3-2 ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2022 ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์เมื่อวันเสาร์ที่ 24 กันยายน 2565 โดยก่อนการแข่งขันหลายฝ่ายเชื่อกันว่า สาวไทย ที่มีอันดับโลกเป็นรองรวมถึงสถิติการเจอกันทั้งหมด 5 ครั้งหลังสุดตกเป็นฝ่ายแพ้หมดจะไม่สามารถต้านทานเกมบุกของทางฝั่งตุรกีเอาไว้ได้เหมือนเคย อย่างไรก็ตามเกมการแข่งขันเป็นไปอย่างดุเดือด ทีมสาวไทย สู้สุดใจเล่นอย่างทุ่มเททุกจังหวะก่อนที่จะพลิกสถานการณ์จากที่ตกเป็นฝ่ายตามหลังตลอดกลับมาเอาชนะไปได้แบบสุดมัน 3-2 เซตจนได้รับการยกย่องให้เป็นเกมการแข่งขันระดับ 5 ดาว ซึ่งหลังจบเกมเอดาเออเดมกัปตันทีมลูกยางตุรกีได้ออกมาเปิดใจถึงความพ่ายแพ้ครั้งนี้ว่า วันนี้เราไม่สามารถรักษาความได้เปรียบจากเกมเสิร์ฟได้เลย เรามีปัญหาในเรื่องของการขึ้นบล็อก เกมนี้เราเล่นด้วยความทุ่มเทตลอดการแข่งขันแต่ทีมไทยเล่นกันด้วยความอดทน พวกเขาดูสนุกกับการเล่นและทำได้ดีกว่าเรามากอย่างไรก็ตามทัวร์นาเมนต์ยังเพิ่งเริ่มหวังว่าพวกเราจะดีขึ้นในเกมต่อไป พร้อมกันนี้กัปตันสาววัย 35 ปีได้ออกมายกย่องนักกีฬาหนึ่งรายของไทยที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมนี้ และถือเป็น key man สำคัญที่มีผลต่อเกมอย่างมาก มือเซตของพวกเขา พรพันธ์เกิดปราดทำผลงานได้อย่างน่าทึ่งมากๆ เธอสามารถสร้างรูปแบบการโจมตีได้หลากหลายรูปแบบซึ่งมันสร้างปัญหาให้กับทีมเราเป็นอย่างมาก สำหรับทีมชาติไทยมีโปรแกรมจะลงสนามเกมที่ 2 พบกับโปแลนด์ในวันพุธที่ 28 กันยายน 2565 คืนวันอังคารที่ 27 กันยายน แฟนๆ สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทาง Workpoint ช่อง 23